สวัสดีครับ สวัสดีครับ
สวัสดีค่ะ
ยังอยู่กับผมนะครับกีรติอนันต์สวนชัยกับช่องของ Super Model Network วันนี้เรามาพูดถึงเรื่องสิ่งที่กำลังจะเกิดสิ่งมหัศจรรย์
ค่ะ
ในวันที่ 14 กุมภาพันธ์ปีหน้านะครับ นั่นก็คือเราจะเกิดละครเพลงที่เรียกว่าละครเพลงเหนือกรอบขึ้นมา เรียกว่าข้าวเหนือนา ซึ่งละครตรงนี้เริ่มต้นจาก ต้องถามคนด้านข้างนี้เลยครับนะครับว่าเอ๊ะทำไมมันเป็นข้าวเหนือนาขึ้นมา แล้วก็มันเริ่มต้นขึ้นมายังไงจากการพูดคุยครั้งแรกครับ
ครับจริงๆข้าวเหนือนาเนี่ยจากการตีความในครั้งนี้นะครับก็คือข้าวที่อยู่เหนือขึ้นไปอีกก็คือตัวละครเนี่ยจะอยากที่จะเรียนรู้ที่จะมีเส้นทางเป็นของตัวเองนะครับแล้วก็มีชีวิตที่นอกกรอบไม่อยากให้ใครมาจัดแจงในชีวิตนะครับก็ยังไงก็อยากให้ลองติดตามเนาะว่าข้าวเหนือนาในเวอร์ชันนี้
อืม
ในแบบนี้ที่เป็นบทใหม่เนี่ยจะเป็นแบบไหนแล้วก็จะมีเพลงที่เข้ามาเกี่ยวข้องด้วยครับแล้วก็จะมีนักแสดงอีกหลายท่านนะครับที่เป็นนักแสดงมืออาชีพจริงๆมาเล่นด้วยนะครับ
อืม
น่าสนใจ
ก็ลองดูกันต่อไปว่าจะเปิดตัวนักแสดงคนไหนบ้าง
นะครับน้องอิ๋วครับเที่ยวนี้เป็นยังไงบ้างครับได้ฟังนะครับพี่อาร์มเขาเล่าเรื่องข้าวเหนือนาแล้วก็กับบทนะครับที่
ค่ะ
น้องอิ๋วจะต้องรับบทหนักเลย
ก็ตอนแรกเลยนะคะที่รู้ว่ารับบทเนาะก็เป็นคนที่มีสองบุคลิก
อืม
สั้นๆนะคะก็ คือชีวิตเหมือน เรื่องจริงกับในละครมันก็ไม่เหมือนกันนะคะ
เอาเหมือนเลย <laughs> บทเขาแรงมากเลยนะ
อ๋อ ค่ะ ก็ต้องติดตามนะคะอยากรู้ว่าแรงยังไงก็ต้องติดตามนะคะที่จริงไม่ใช่เป็นคนดีอยู่แล้วค่ะปกตินะคะ
นะ ยังไงติดตามนะครับเรื่องข้าวเหนือนานะครับกับทีมนะครับนักแสดงนะครับขั้นเทพนะครับรวมถึงศิลปินนะครับที่จะเข้ามาร่วมสร้างสรรค์สิ่งดีๆนะครับกับอีกหนึ่งมุมมองของละครเวทีกับอีกหนึ่งมุมมองนะครับของชีวิตของคนที่มีความแตกต่างกันนะครับติดตามเรานะครับแล้วก็เที่ยวต่อไปแน่นอน
ค่ะ ค่ะ
Super Model Network กับผมกีรติอนันต์สวนชัยยังคงมีสิ่งดีๆเกี่ยวกับเรื่องของข้าวเหนือนามา